ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมติเห็นชอบให้ประกาศยกย่องชุมชนองค์กรอำเภอ และจังหวัดคุณธรรมคุณธรรมกระทรวงมหาดไทย ประเมินและคัดเลือกจังหวัดคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น
ที่แห่งชาติ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านคนธรรมธรรมนะครับ ท่านติดราชการได้กรุณามอบหมายให้กระผมนายกิติศักดิ์ ธีรวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมในวันนี้ครับ
ธีรวัฒนานะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในที่ประชุมวันนี้นะคะ เอ่อ สี่จุดหนึ่ง เป็นเรื่องของคำสั่งแต่งตั้งคณะ
สระบุรีนะคะได้มีคำสั่งจังหวัดสระบุรีที่ สามแปดสามหกทับหกสิบห้า นะคะ ซึ่งลงนามโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีสี่ท่านนะคะ แล้วก็คณะอนุกรรมการ สามสิบหก ท่าน รวมแล้วนะคะทั้งหมด สี่สิบ ท่านค่ะ โดยมีท่านประธานอนุกรรมการในทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนในชุมชน รวมทั้งนำโครงการบรรจุจังหวัดตามกรอบระยะเวลาและตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ในแผน มีการบูรณาการการทำงานในภาพรวมของจังหวัด ตลอดจนประสานงานด้านวิชาการให้บรรลุตามให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายเกิดประโยชน์ต่อประชาชนและของทุกภาคส่วนภายในจังหวัด สามจุดเจ็ด ของจังหวัดในภาพรวม และรายงานผลการดำเนินงานให้กรมการศาสนาในฐานะสำนักงาน
จะเป็นการรายงานผล เอ่อ การดำเนินงานตาม
นะคะ ทาง ฝ่ายเลขาค่ะได้รวบรวมผลการปฏิบัติงานจากทุกภาคส่วนนะคะที่สิบห้าค่ะมีจำนวน สามร้อยหกสิบแปด โครงการกิจกรรมด้วยกันนะคะ